หกร้อยแล้ว ไม่เจอกันนานเลยนะคะ ช่วงนี้เทรดเป็นยังไงกันบ้าง คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า และคลิปนี้นะแอดไม่ได้มามือเปล่านะคะ แต่มีเทคนิคดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเทคนิคการเทรดแบบบิตทำกำไรได้ภายใน ห้า วินาที ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยลองไปฟังต่อกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับ PlengNutcha ค่ะ คลิปนี้นะคะแอดจะพาเพื่อนๆไปทำการเทรดแบบบิตในโบรกที่มีชื่อว่า CapitalBear เป็นโบรกที่เทรดง่ายถอนไวทำกำไรได้จริงโบรกเกอร์ CapitalBear เป็นโบรกเกอร์ของประเทศไซปรัสนะคะ เปิดให้ทำการมาแล้วประมาณ สาม ปี ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งมาทำการตลาดในประเทศไทยนะคะ เป็นโบรกเกอร์ที่เทรดได้ทั้ง BinaryOption หุ้นคริปโต Forex นะคะ และยังมีหุ้นบริษัทชั้นนำทั่วโลกเนี่ยให้เพื่อนๆสามารถเทรดได้มากกว่า สองร้อย ชนิดด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆที่ฟังแล้วสนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วทำไปพร้อมกับเพลงได้เลยค่ะ CapitalBear นะคะยังมี support ที่เป็นคนไทยให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเขายังได้รับรางวัลอีกมากมาย ซึ่งตรงนี้นะคะทำให้เพลงเนี่ยมั่นใจได้ว่าเป็นโบรกเกอร์ที่น่าสนใจโบรกเกอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้ และก็ถือว่าเป็นตัวเลือกในการเทรด BinaryOption หรือถ้าแบบบางทีเราเนี่ยเออเทรดคริปโตด้วยใช่ปะคือทาง CapitalBear เนี่ยเขาก็มีให้เทรดไปพร้อมๆกับ Binary ได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีแล้วก็ถูกใจสายคริปโตที่บางทีแบบตลาดคริปโตมันผันผวนค่อนข้างสูงเนาะเราอาจจะแบบมาแวะเทรด Binary บ้างก็ได้ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าการเทรด Binary หรือตลาดคริปโตหรือหุ้นต่างๆเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะทำให้เงินลงทุนของเพื่อนๆเนี่ยสามารถกลายเป็นศูนย์ได้ในทันที เพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำนะคะ แต่เป็นเนื้อหาเพียงการศึกษาเท่านั้น เพื่อนๆที่มาดูเนี่ยต้องทำการศึกษาให้เข้าใจก่อนนะคะ ถึงทำการลงทุน และถ้าใครสนใจนะคะทาง Broker CapitalBear เนี่ยเขายังให้เปิดบัญชีใช้ฟรี มีบัญชีทดลองฟรี หนึ่งหมื่น ดอลลาร์อีกด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิควันนี้นะคะ ที่ใช้ indicator เพียง หนึ่ง ตัวเท่านั้นก็สามารถทำกำไรได้จะเป็นอย่างไร เราไปทำการสมัครแล้วก็เติมเงินกันดีกว่านะคะ เพราะว่าตัว CapitalBear เนี่ยเติมขั้นต่ำ สามร้อยห้าสิบ บาทก็สามารถเทรดได้แล้ว ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเทรดขั้นต่ำเนี่ยใช้เงินเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น เอาเทคนิคการเทรดแบบบิตเนี่ยไปลองใช้ในบัญชีทดลองก่อนนะคะ เพราะเราทำคล่องเนี่ยเราค่อยเติมเงินจริงเข้าไปแล้วกัน โอเคค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า เรามาดูวิธีการสมัครกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เข้ามาที่หน้า CapitalBear เนี่ยเราก็กดไปที่ปุ่มลงทะเบียนนะคะ หลังจากนั้นเราก็กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อนามสกุล และเราจะต้องติ๊กด้วยนะว่าเราเนี่ยอายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไปแล้ว หลังจากนั้นกดที่ปุ่มเปิดบัญชีฟรีได้เลยค่ะ หลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมไปยืนยันตัวตนนะคะ ยืนยันอีเมล เบอร์โทรศัพท์ บัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้มันจะมีผลต่อการถอนนะ เพราะฉะนั้นเราต้องยืนยันตัวตนให้ผ่านก่อนนะคะ ถึงจะทำการฝากแล้วก็ถึงจะสามารถถอนเงินออกมาได้สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่รูปโปรไฟล์มุมบนด้านขวา กดไปที่คำว่ากรอกข้อมูลส่วนตัว หลังจากนั้นหน้าเว็บก็จะเด้งมาให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัว เพื่อนๆสามารถกรอกข้อมูลตามความเป็นจริง พอกรอกเสร็จก็กดบันทึกที่ด้านล่างได้เลยนะคะ หลังจากที่เรายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการฝากเงินกัน เห็นคำว่าฝากเงินที่มุมบนด้านขวาไหมคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ และเลือกเติมบัญชีของคุณ ก็เลือกธนาคารที่เราจะเติมเงินเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนเพลงเนี่ยจะเลือกเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ละกันนะคะและเราสามารถเลือกสกุลเงินได้ด้วยว่าจะเป็นไทยบาท ยูโร จี บี พี หรือจะเป็นดอลลาร์ก็ได้ ส่วนเพลงจะเลือกเป็นไทยบาทนะ ขั้นต่ำ สามร้อยห้าสิบ คลิปนี้จะเติมขั้นต่ำให้ดูเลยว่าเฮ้ยมีเงิน สามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็สามารถมาเทรด binary หรือคริปโตทองคำน้ำมันก็ได้ กดทำการชำระเราจะได้ คิว อาร์ Code ขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยสแกนได้เลย อันนี้นะคะเพลงก็ได้ทำการเติมเงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่มีแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทก็สามารถเริ่มทดลองเทรดได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราเติมเงินเสร็จกันที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาทำการเช็คด้วยนะคะว่าเงินเราเข้าไหม นี่เลยค่ะยอดเงินเนี่ยเราก็จะขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อกี้เพลงได้ทำการเติมไป สามร้อยห้าสิบ บาทขั้นต่ำใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาเลย อันนี้คือบัญชีจริง แต่ถ้าใครอยากใช้บัญชีทดลองก็เปลี่ยนที่ตรงนี้ได้นะคะ เห็นไหม หนึ่งหมื่น ดอลลาร์อยู่ด้านล่าง เราก็กดคลิกเปลี่ยนได้เลย มันก็จะขึ้นเป็นบัญชีทดลองอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเทคนิคการเทรดแบบบิตนะคะ เทรดทำกำไรภายใน ห้า วินาทีโดยใช้ indicator เพียง หนึ่ง ตัวเท่านั้น ใครที่พร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะคะให้เราเนี่ยเลือก ตรงนี้นะคะ นี่มุมซ้ายๆด้านนี้นะคะ มันจะเป็นตัวสินทรัพย์เนาะ กดลงมาค่ะ จะมีคำว่า option นะ แล้วเราก็เลือกที่คำว่า bit นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกสินทรัพย์ได้เลย การเทรดแบบ bit นะคะ ทาง CapitalBear เนี่ยให้กำไรสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค เดี๋ยวเพลงจะเลือกเป็น Bitcoin นะคะ เลือกมา หลังจากนั้นให้เราเปลี่ยนเส้นกราฟเป็นตัวแท่งเทียน ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เป็น Heikin Ashi และจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยนะคะ ปรับเป็น หนึ่งร้อย เพิ่มขนาดให้มันหนาก็ได้ ใครที่ชอบสีไหนแล้วเห็นชัดเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ กดสมัครใช้งาน หลักการง่ายๆเลยก็คือ ถ้าตัวกราฟตัดลงมาใต้เส้นนะคะ ให้เรากดลง แต่ถ้าตัดขึ้นเนี่ย ให้เรากดขึ้น อ่ะจำนวนเงินนะคะ เนื่องจากมัน ห้า วิเนาะ ถือว่าความเสี่ยงสูงมากๆ เราก็จะใช้จำนวนเงิน ห้าสิบ บาทละกัน ไม้ละ ห้าสิบ นะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอก่อนนะ ตอนนี้มันตัดลงมาแล้วนะคะ จังหวะก็ไม่ค่อยดีแล้ว ให้เรารอกราฟเนี่ยกลับตัวขึ้นไปก่อนนะคะ สมมุติถ้าเราเนี่ยไปกดลงตอนนี้ใช่ไหม ก็น่าจะแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เดี๋ยวรอกราฟสักเล็กน้อยนะ หรือถ้าใคร เข้ามาดูแล้วเนี่ยเฮ้ยกราฟมันแบบยังไม่ได้ใช่ป่ะเราอาจจะเลือกสินทรัพย์ตัวอื่นเนี่ยขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะกราฟตัดขึ้นเรากดขึ้นมามารอดูนะคะอันนี้เปิดไม้แรกไปแล้วนะไม้ห้าสิบนะคะมาดูกันว่าภายในห้าวิเราจะขาดทุนหรือกำไรนะคะโอเคเรามารอลุ้นกันห้าวิหรือยังเปิดแล้วนะคะไม้แรกเพราะว่าเออมันตัดขึ้นแล้วนะคะมันตัดขึ้นแล้วโอเคค่ะบวกไปสี่สิบเจ็ดบาทนะเมื่อกี้เมื่อกี้บวกไปเนาะอ่ะเรากดขึ้นอีกละกัน เพราะถือว่ายังอยู่บนเส้นนะคะ ใครที่จะเทรดแบบบิดนะห้าวิจะต้องใจเย็นๆนะคะฝึกด้วยนะอ่ะตอนนี้กราฟจะตัดลงไหมอ่ะลองรอรอดูก่อนนะคะอ่ะกราฟตัดลงแล้วอ่ะเราเปิดนะ มาดูกันอ่ะบวกไปที่สี่สิบเจ็ดบาท <laughs> คือชนะไม้แพ้ไม้ชนะไม้นะอันนี้ตัดลงเนาะอ่ะเพมองว่ารู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันเป็น sideway เนาะคือเวลาเราดูกราฟแล้วถ้าเรามองว่ามันเป็น sideway เนี่ยต้องระมัดระวังอ่ะเมื่อกี้มัวแต่พูดนะคะมันตัดขึ้นเราก็ต้องกดขึ้นเนาะแต่ว่ามันเร็วมากๆเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เทรดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันความเสี่ยงสูงก็เทรดแบบปกติก็ได้อ่ะทุกคนดูมันกำลังจะตัดลงนะอ่ะมา ปึ๊บ มาดูกันห้าวินะคะไม้นี้เราจะแพ้หรือเราชนะอ่ะลบห้าสิบบาทโอเคเราแพ้เนาะมันตัดขึ้นอีกแล้วอ่ะเรามาดูกัน ไม้นี้เราจะเป็นยังไงโอเคไม้นี้ชนะนะคะก็คือเหมือนสลับเนาะแพ้ไม้แล้วมันเหมือนอยู่ในไซด์เวย์ถ้าเราดูกราฟดีๆนะเมื่อกี้ที่ได้กำไรมาเก้าสิบบาทใช้เวลาไปประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นเองอ่ากราฟตัดลงมาแล้วนะคะโอเคเรามาเปิดลงกันได้ไหมได้ไหมลบนะคะไม้นี้อ่ะแพ้แต่ว่ามันตัดลงไงคือเพลงมองว่ามันตัดลงมางั้นขอเปิดเป็นลงก่อนนะตาม indicator แล้วก็การเทรดแบบบิดนะคะอ่ะปรากฏว่าแสดงว่ามันยังลงไม่สุดเราอาจจะเติมอีกหนึ่งไม้ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุ้นอ่ะโอเคบวกนะคะหลักการง่ายๆนะคะเรารอปิดแท่งให้แท่งเนี่ยยืนเหนือเส้นก่อนก็ได้นะแล้วเราเนี่ยค่อยเข้าเนาะ อ่ะอันนี้เพลงมองว่ามันอยู่ใต้เส้นนะคะขอเปิดเป็นลง ห้าวิห้าวิยังไงยังไง ลงไหมลงไหมอ่ะบวกสี่สิบเจ็ดบาทยังมองขึ้นอยู่แต่ไม่รู้ว่าห้าวิเราจะบวกหรือเปล่าโอเคก็คือบวกกลับมา <laughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปอันนี้คือพอเทรดไปเทรดมาเนี่ยเริ่มจะกลับมาเท่าทุนคือบางทีถ้าเราเทรดเยอะหรือเทรดถี่ๆอาจจะทำให้เราเสียก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราได้กำไรแล้วเนี่ยเราก็ควร ถอนออกแล้วก็ไปพักผ่อนบ้างนะคะ บางทีมันขึ้นมาสูงแล้วก็ไม่กล้าเปิดเหมือนกันนะโอ้บวกค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้มา ห้าร้อย บาทนะคะ เทรดไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ทุนเรา สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหม เท่ากับเราได้กำไรมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทภายในครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะคะ ต้องขอบอกเลยว่าใจเย็นๆ เพราะว่า ห้า วิอ่ะมันไวมากๆ ถือว่าเป็นเทคนิคตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ว่ามันจะต้องใช้ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนะ โอเคค่ะ หลังจากเมื่อกี้ก็เพลงก็เข้าไปอีกหนึ่งไม้นะคะ ก็ชนะมานะคะ หกร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะคะ ว่าที่เรานั่งเทรดไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย เราได้ไปเท่าไหร่นะคะ ยอดรวมปัจจุบันเนี่ยก็คือ หกร้อยยี่สิบห้า บาทเนาะ หกร้อยยี่สิบห้า บาท ต้นทุนเรา สามร้อยห้าสิบ เท่ากับเราได้ไป สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ เราได้กำไรแล้วใช่ไหม เราก็ต้องมาทำการถอนนะคะทุกคน ก่อนจะไปขอทิ้งท้ายอีกหนึ่งไม้นะคะ ก็บวกไปอย่างสวยๆเลยนะคะ โอเค เวลาเราเทรดได้นะคะ เราก็ต้องทำกำไรด้วย เวลาเราจะถอนนะคะ เราก็กดสามเหลี่ยมข้างๆตัวเงินของเรานะคะ กดลงมาค่ะ มันจะมีลูกศรแบบโค้งๆเนาะ แล้วจะขึ้นคำว่าถอน เรากดเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำตามเพลงมาเรื่อยๆเลยนะคะถอนครั้งแรกเนี่ยเราจะถอนฟรีจนสิ้นสุดปฏิทินเลยอะเราก็เลือกนะคะว่าเราจะถอนไปที่ธนาคารไหนอะเราก็ถอนไปที่ธนาคารเดิมนะคะ ไทยพาณิชย์เนาะ เราก็กรอกชื่อนามสกุลแล้วก็ข้อมูลนะคะ หมายเลขธนาคารให้เรียบร้อย เราก็กดถอนนะคะ สูงสุดเลยขั้นต่ำเนี่ยถอนได้ เจ็ดสิบ บาทนะคะ แต่ว่าเพลงจะถอน หกร้อยเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์เลยนะ และเดี๋ยวเพลงจะมาอัปเดตนะคะว่าใช้เวลาการถอนเนี่ยนานหรือเปล่าเนาะ สำหรับการถอนครั้งแรกนะคะ เราจะต้องยืนยันรายละเอียดการชำระเงินเพื่อทำการถอน ให้เรากดไปที่การตรวจสอบด้านล่าง การถอนเนี่ยใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันทำการด้วยกัน การอัปโหลดเอกสารก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปเช็ควงเงินของเรานะคะ นี่ตอนนี้ก็คือขึ้นเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทคนิคการเทรดแบบบิตทำกำไรภายใน ห้า วินาทีกับโบรกเกอร์ที่มีชื่อว่า CapitalBear เทรดง่ายถอนไวทำกำไรได้จริงนะคะ คือเป็นโบรกที่มาแรงมากๆเลยในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ส่วนตัวเพลงเนี่ยก็เจอโบรกนี้ในทาง YouTube นะ คือค่อนข้างได้รับความนิยมนะคะ และตัวหน้าตาแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์นะคะ ใช้งานง่าย แถมที่สำคัญนะคะ ให้กำไรสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่งเทรดไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็บวกมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ทุน สามร้อยห้าสิบ ได้กำไรมาประมาณ สามร้อยยี่สิบ นะคะ ตอนนี้ก็คือทำการถอนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะว่าเงินเข้าเมื่อไหร่นะคะ และขอย้ำอีกครั้งนะคะ การลงทุนใน Binary Option มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะทำให้เพื่อนๆและน้องๆเนี่ยสูญเสียเงินลงทุนทั้งจำนวนได้ เพราะฉะนั้นโปรดศึกษาการลงทุนให้มั่นใจก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาทำการลงทุนทางโบรกเกอร์ CapitalBear เนี่ยเขาก็มีบัญชีทดลองเทรดให้ใช้ฟรีๆได้เลยค่ะ เพียงสมัครเปิดบัญชีฟรีที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
หลังจากที่ได้ทำการถอนไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม บ่ายโมงห้าสิบสี่ ตอนนี้เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบสาม กรกฎาคม บ่ายโมงห้าสิบเจ็ด นาที ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วันเท่านั้นนะคะ
สำหรับคลิปนี้เพนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจ กดไลค์ กดกระดิ่ง สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย